กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดให้มีแผนการพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืน เป็นหนึ่งของการขับเคลื่อนงานตามแผนปฏิบัติการ และให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรทางการเกษตร และการทำการเกษตรที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความหลากหลายทางชีวภาพให้มากขึ้น และลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ Go Green ตามโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน BCG โมเดล เพื่อการปรับตัวและบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้คัดเลือกจังหวัดเป็นแปลงต้นแบบ 4 ภูมิภาค ซึ่งของภาคใต้ได้แก่ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับมอบหมายภารกิจให้เป็นหน่วยงานหลักในการบริหารจัดการเชิงบูรณาการ ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครศรีธรรมราช และมีหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอ เป็นหน่วยงานสนับสนุน จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดหลักสูตรการให้ความรู้เรื่องการปรับเปลี่ยนพันธุกรรมที่เหมาะสมกับสภาพอากาศ และการปรับรูปแบบการจัดการฟาร์ม เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การรับรองมาตรฐาน แบ่งเป็น 2 ฐานการเรียนรู้ ฐานที่ 1 มีทั้งหมด 2 หลักสูตร ดังนี้ 1. การจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน 2. การเตรียมความพร้อมแปลงเพื่อรองรับมาตรฐานปลอดภัย และการขอรับรองด้านการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี
ตัวหนึ่งก็คือมีเทนก๊าซมีเทนทำนาก็มีมีเทนนะคะมีเทนเนี่ยมันเกิดจากการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์ในกระบวนการย่อยสลาย
ฐานที่ 2 การวิเคราะห์และการจัดการด้านดินและน้ำแบบครบวงจร
โครงการครั้งนี้ทำให้เรารู้ว่า เริ่มเปลี่ยนจากทำนาเป็นปลูกปาล์ม แต่จุดเรียนรู้ตรงนี้ครับเป็นการปลูก ผสมผสาน เป็นพืชที่ สามารถพื้นที่อำเภอเชียรใหญ่นะครับสามารถทำได้ ในพื้นที่ที่เป็นอาชีพที่มีรายได้มากกว่าปาล์มมากว่าเปล่าได้ก็ยังได้นะครับ เป็นจุดที่ เรามองว่าคนส่วนใหญ่มองว่าเอ้ยเทียนปลูกลำโบไม่ได้ จริงๆแล้วไม่จ่ายเลยครับพอได้มาเลยตรงนี้ พอได้กำไรปีนึงตั้งหลายแสน แค่เรา เปลี่ยนลอจิกเปลี่ยนแนวคิด ปรับเพื่อเรียนรู้แล้วก็ให้มาเล่ที่นี่นะครับว่าพื้นที่ดินเหนียวเนี่ยนะครับของบ้านเราเนี่ยที่เขาบอกว่าขึ้นแต่ปั๊มมั้งเนี่ย ตอนนี้ก็มาเล่ได้เลยครับ ก็สำหรับผมก็ ขอบคุณโครงการดีๆนี้นะครับ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณจากทางเกษตรจังหวัดและก็เกษตรอำเภอเชียรใหญ่นะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมคืนนี้อย่างนี้นะครับ วันนี้อาจจะมีเขาเรียกว่าเกษตรกรบางกลุ่มที่ว่ามองเห็นจุดนี้ครับ ที่ว่าสนใจในการที่ว่าจะดูแลเขาเรียกว่าเกษตรกรรมของตัวเองนะครับ แบบชีวภาพโดยไม่ใช้สารเคมีครับ บางคนอาจจะคิดว่าไม่ใช้เคมีไม่ได้ผลจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะว่าการที่ใช้เคมีเนี่ยครับมันทำให้ก็เรียกว่าสภาพดินนะครับมันเสื่อมแต่ ชีวภาพเนี่ยครับมันทำให้ก็เรียกเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และโครงการวันนี้ที่ก็จัดมา เกิดขึ้นมาครับ ก็เนื่องมาจากว่าวันนี้ครับสภาพโลกของเรานะครับเปลี่ยนไปสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนไปเพราะอะไรครับเพราะว่า มนุษย์ของเราเนี่ยครับก็คือทำลาย ธรรมชาติก่อนครับธรรมชาติก็เลยทำลายกลับ มันก็เลยเกิดเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศฝนฟ้าตกไม่ตาม ฤดูกาล นี่คือปัจจัยหลักครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้จัดขึ้นมาเพื่อว่าให้ทุกคนตระหนักรู้กลับมานึกถึงเขาเรียกว่าวิธีแบบเดิมๆครับเมื่อก่อนที่เขา ปลูกเกษตรแบบไม่ใช้เคมีครับและก็มันยั่งยืน แต่ณปัจจุบันเนี่ยคนเรามองข้ามหมดครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้มองเห็นถึงความสำคัญของดินเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันทำให้เกิดปัญหาหลักปัญหาใหญ่ที่ว่าแก้ไม่จบไม่สิ้นนะครับ วันนี้ผมก็ได้เข้ามาอบรมในโครงการนี้ครับก็ข้อส่งเสริมและก็สนับสนุนและก็ข้อผลักดันนะครับ เป็นตัวเคลื่อนในการผลักดันให้กิจกรรมนี้ครับมีต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อได้ครับเพื่อลูกของเราเองครับเพื่อลูกหลาน มีก็จะ <coughs> ได้ทำเกษตรแบบยั่งยืนครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมีครับต่อไปก็ <coughs> มันจะได้เป็นเกษตรแบบอินทรีย์ชีวภาพ100%ครับโดยที่ว่าห่างไกลจากสารเคมีครับครับผมขอบคุณมากครับ
พวกเราพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
โอเค